ฝากช่องป้าหมีด้วยนะคะ
เอาสวัสดีก่อนสิ
สวัสดีค่ะ
อ้า
เร็วๆ พูดดีๆ พูดดีๆ หนูน้องน้ำหอม
สวัสดีหนูน้องน้ำหอม Channel
สวัสดีค่ะ หนูน้องน้ำหอม Channel นะคะ
สวัสดีครับ
ฝากช่องป้าหมีด้วยนะคะ
รัศมีฟรีสไตล์ค่ะ
ฮะ
คุณ
ฝาก
ฝากช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ
ฝากช่องรัศมีฟรีสไตล์ด้วยนะคะ
รักนะจุ๊บๆทำดีๆ รักนะ
ไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องเขิน วันนี้หนูมาเล่นบ้านป้าหมีนะคะ มากินข้าวบ้านป้าหมีค่ะ พูดสิ
หนูมากินข้าวบ้านป้าหมีกับ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
เอาช้อนใหญ่ครับ
แม่กล่องใหญ่หนูก็มีเงินอยู่
วันนี้ค่ะ รัศมีฟรีสไตล์ค่ะ ซุ่มแซวค่ะพี่น้องปาร์ตี้กัน กุ้งค่ะปลาเผาค่ะ โอ้ยฟันสวยจังเลยเอามาจุ๊บหน่อยดิฟันสวยจังเลย หอมนะ
กินข้าวลูก กินปลาข้าว
อืมหลานรักไปไปนั่งคุณไปกินข้าวกับป๊าป๊าเดินดีๆนะคะ
กินไหมข้าวกับปลา หนูจะกินอะไร
บ๊ายบายค่ะ
ยังไม่บายค่ะ ยังไม่ยังไม่กลับนะคะอุ้ยแม่เก้าอี้
เดี๋ยวก็มรณภาพเลย
มรณภาพ อันนี้มันมีน้ำพริกพริกถั่วคุณจักบอก
กูจับก็กินแล้วแหละ
แซ่บบอกอันนี้ไอเอี้ยงมันนั่งกินอยู่นะบอกกินไปเหอะจะกินเท่าไหร่ก็กิน
อืม
ป๊าป๊าหนูมีของขวัญมาให้
กินมันก็ไปของมัน
เปิดดู
ใจมัน
กินแบบบ้านๆนครพนมมายุบเอา
หนูเปิดให้
เอาหอมไก่นะลูกกินกับไก่
ไม่เอา
กินข้าวกับอะไรปลาเผา
กรอบนั่งไม่สบายก็นู่นน่ะเก้าอี้ตัวนั้นก็มี
ได้
ได้เหรอ
จับไปเลย
บอกให้ขึ้นไปเอาเก้าอี้ข้างบนเขาก็บอกมีโต๊ะข้างบนเขาก็ไม่เอาก็บอกกรอบนั่งได้ ตอนแรกอะพี่บอกให้กรอบมานั่งนี่กับเขา
อืมมันมีอะไร
ม่วนไปหาเขาอยู่ตลาดแล้วเนี่ย
บอกมันไปเพียงไปซื้อเพียง
เออ ไปซื้อกับข้าว
กะบอกให้กินกุ้ง บอกว่า มันกินบ่ได้มันเจ็บแขวสงสัยไปซื้อข้าวต้มไปกินมั้งปวดฟันหัวเนาะ
กินเป็นต้นๆเลยค่ะ
พักมันงามได้เนาะ
ทำยังไงได้ คนมันชอบ
นิ่มนิ่มนั่นแหละแอปเปิลนะ
คนมันชอบก็ต้องทรทรมานอย่างนั้นน่ะ
เออ
อยากรอดิสะ
อย่าเจ็บตัว
อยู่ดีไม่ชอบ
ไอ้บานที่ไปเฮ็ดไงข่อยก็เลยเว้าก็เลยบ่อยากไปเฮ็ด
เวลาแก่มาน่ะดัดฟันนะ
กินมันก็ต้อง กินก็ต้องกินระวังนะ
กรอบรู้ไหมถอนน่ะไอ้มอนอ่ะ ข้างล่างสี่ซี่ ข้างบนสี่ซี่ เอ้ย ข้างล่างสอง
เอาเผื่อมันไปเฮ็ดเข่าลูกข่อยเข่าให้มึงไฟอยู่บ่พี่
เข่า
กิน
บาน
เข่าข้าวเหนียวมี
เอายังบอกเด้
กินบ่ข้าวเหนียวกินบ่
ไม่กินข้าวเช้า
บ่บันนี่มันดึงไง ต้องถอนแล้วบันนี้เวลาเถามานะขนาดเขาบจัดฟันน่ะเถามาเขายังเจ็บเลย เนี่ยช่วงนี้พี่น่ะ โยเลยเนี่ย หลายเล่ม
เออ
ใครร้อง
ตะไบก็โย
ทำฟันแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะกินอะไรได้ตลอดนะ
ใครงอแง
สวัสดีค่
ต้องกินอะไรต้องระวัง
กินอะไรติดเหลือก
ะ
เออ
ติดอะไรก็ต้องแปรงตลอด
เออ พวก
ก็ไปกินอยู่ขับรถมาวันนั้นไปกินครัวริมนาน่ะ
แข็งขึงอะไร
ก็ยังต้องมานั่งถูฟันมันติดฟัน อืมโอ้ยเล่นกล้องป้าใหญ่
มาหยิบมา
เย้
เอาหลบป้าหน่อยป้าจะกินคำโอ้โอ้นี่
อะไรวะที่ที่ใส่
นี่
อ๋อ
คำโอ้โอ้คำใหญ่ๆ
กินเนี่ยเขากินมูมามมายังบ่เห็นเลยนี่ซ่อนอยู่พี่ซ่อนอยู่ในตะกร้าพี่
บอกว่าไปเอาซอส
หัวซอส
พอแล้วลูกมาเล่น มาเล่นเขาเลยเขาเห็นมัน
กินปลาลูกกินข้าวกับปลาเนี่ย
นวดจ้ะแล้วค่อยมาเล่นมาเต้นกันได้ถ้าหนูจะเต้นให้ดูกันได้ เต้นไหมให้ป๊าป๊าเปิด่ให้
แน ปะหมี่เขาอัดลง
ลง YouTube อยู่นะลูก
เออมา ดีเวลาเขาให้พูดก็ไม่พูด
ของน้องหอมมีคนลงไปดูเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ของน้องหอมมีใครดูเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้
เยอะกว่าบ้าหมี่แล้วกันบอกเลย
ไม่ได้ไม่ใช่
เก้าร้อยกว่ามั้ง
เออแป๊บเดียวเอง
แม่อันไหนเป็นปิกาจูคนไทย
มันต้องได้กี่ชั่วโมงนะ
ต้องคนดูสองพันขึ้นไป
บ้าเป็น
เขาบอกอยู่
ถึงผ่าน
เขาบอกว่าต้องได้กี่ชั่วโมงนั่นแหละ
เนี่ย ถ้าพูดแล้วไม่ฟังนะร้านจริงๆ
มันต้องมีห้าหมื่นคนขึ้นนู่น
นะสองพันก็โฆษณาเข้าก็โอเคแล้ว
เอาลูกอะ
พอกันเลย
อ่าเมื่อคืนผมว่าเอานี่วางไว้ตรงนี้ไปไหน
อะไร
อะไรบุรี
ไปแช็ค
ไฟแช็กนู่นพ่อมอสไปจุด
ไงน้องมาแล้ว เป็นไรอะเอียงทำไรมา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 หา
มามาหาปู่
ร้อง
พี่หอม
มาหาย่ามาโอ
ทำไมอ่ะ
แม่เจีย
โอ้เอียงจีอยู่
แม่เอี้ยงทำอะไรเหรอมาดูดิ
อะไรอ่ะ
แม่ตี
เออแม่เอี้ยงทำอะไรคะ
แม่ตี
แม่เอี้ยงทำอะไรคะเออ
แม่เจีย
แม่เอี้ยงตีเหรอ
อืม bye bye จุ๊บจุ๊บ
เอียงกระทืบด้วยปะ
ลงมาเอี้ยงตีอ่ะ
แม่เอี้ยงทำอะไร
เอียงกระทืบด้วยปะ
แม่กินนัว
โอ้
เออไม่จริง
ฮะ
เอียงจีหน
ว่า
แม่เอี้ยงตีหนูเหรอ
ู
ไอโกหก
อืมไอ
นี่
อืม
โกหกเขาบอกอ่ะ
นี่เจ๊หอมได้นี่
เนี่ยเนี่ยเมื่อ
ไปไปเล่นกับพี่หอมไป
เมื่อวานนี่ลงมาเขาบอกแม่
ไปให้พี่เอี้ยงใส่ไวไฟให้ไปโทรศัพท์หนูอยู่ไหนอะ
ปู่จ๋าบอกปู่จ๋าย่าจ๋าแม่เอี้ยงไม่ให้กินนม บอกทำไม นมมันบูดแล้ว
เออโอ้น้องกอดน้องหน่อยลูกรักน้องหน่อยโอ
นมไม่มีประโยชน์
้
ไปทำ
ไอ้เอี้ยงบอกมันอ่ะ
ไม่ทำอ่ะ
อืมอืม
แม่ทำแล้ว
เออบอกไม่เจ็บไม่เจ็บบอกเนาะ
ไม่เจ็บโอ้น้องหน่อย
ไม่เจ็บ
อืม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 
เออขนาดน้อยยังตอแหลเป็นนะ
ไปให้พี่เอี้ยงใส่ไวไฟให้เลยใส่โทรศัพท์พี่ใบถือมาอยู่ใส่ของมัน
พี่กินข้าวก่อน
ไม่เอาตัว
อ่ะ
เอาไปเล่นไป
หอมเอาโทรศัพท์ไปให้พี่เอี้ยงใส่ไวไฟให้ไปไปนั่งเล่นกับพี่เอี้ยงก็ได้
เรื่องอะไรนู่น
นวดเอาแก้วฉันมาหน่อย
นู่นไปนั่งกับพี่เอี้ยงก็ได้ไป
เอา ถามมาหน่อย
บ๊ายบาย
เออกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเยอะ
ไม่
อะไรลูก
เอาพัดลมไปอายมันหนาว
เอาพัดลมไปดิ
หนาวอาบน้ำไหม
พี่หอม
พี่หอมเหรอ
เมื่อนี้บอกให้อาบน้ำค่ะ
เรือหายวะ
อันเมื่อเช้านี้นี่เจ้ากุ้งอยู่ไหน
บอบอกกิน
มื้ออาป้าเอานั้นตักมันไม่กลัวไฟดูดเหรอทำไมไม่เอาแบบมีด้ามอ่ะ
ดูยังล่ะ
หนูได้อะไรมา ระวังมันหกนะ
ไม่รู้แล้วผมก็กลัว
หอมกินกุ้งตัวใหญ่ไหมลูก
เห็นทำไมเอานั้นตักผมก็เอาช้อนตักเลย
โอ้ยอยากอยากมานั่งเอามานั่งนี่อยาก อยากอยากดูอ่ะ ยืนยืนอยากเข้าเข้ากล้องป้า โอ้ยหลานจะได้เอ้า มานั่งนี่ อยากเข้ากล้องป้า เอา
ไหน
เอาอืมหันเห็นบ่
พูดแล้ว
เห็นอืม
กินไปเลย อร่อยอะผักร้านลุงบอลอ่อนอ่อนถือเนี่ยโชว์
รีวิวให้หน่อย รีวิวให้ลุงบอลหน่อย
โชว์ซื้อผักมาจากร้านลุงบอล
ซื้อผักมาจากร้านลุงบอลก็
อ่อนอ่อนอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อ้อยอ้อยอร่อยอร่อย
ถูกด้วย
ผักสลัดถูกด้วยกรอบด้วย แถมให้ด้วย
แถมให้ด้วยผักสลัดหอมมาก
อ่ะ
มาน่าขึ้น อันนี้ก็อย่าเก่าได้เผาอีกได้เพิ่น
เออนี่ก็อยากเข้ากล้องในขาวมานี่มานี่อยากจะเข้ากล้องกะอู้ลูกหลานเยอะแยะอู้หนูอยากเข้ากล้องเหรออ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
แน่แน่
สวัสดีค่ะช่วยๆคนช่วยค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
บอกดิเออแม่ทิ้งหนูอ่ะ
ใครใครทำอะไรอาอาย พูดดิ พูดดิ พูด
อืมไปนั่งทางนุ่นทางปู่นุ่น
เดี๋ยวให้พี่หอมกินข้าวก่อนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หอมกินข้าวก่อน
พี่หอมกินข้าวก่อนนะ
อันนี้ของพี่หอมนะของอาอยู่ไหนไม่รู้
บ๊ายบายค่ะ
ยังไม่บายยังไม่จบคลิปให้มันได้สิบนาทีก่อน
รถไหน
แม่
ปลาไหนอะไรวะ
อร่อยไหมอ่ะป้าหมี
อะไรเนี่ยเออตัวเนี้ย
อร่อย
อืมน้ำจิ้มกะเพรา
ถาม กินป้าหนูกินป้าหลักกินเยอะๆ
กินไหมกุ้งอ่ะ
กินกุ้งดิ
อือฮึไม่เป็นไร
มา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 
เย็นจะตก
เดี๋ยวหล่น
อาอายกินจุ้งไหม
กินแล้ว
เสียดายตับน้อยเนาะ
มีจุ้งไหมคะ
จุ้งตัวใหญ่ไหมอืมอืมตัวใหญ่ไหม
กินแล้ว
กิน มันก็กินเยอะพากันกรอกยานะ เห็นบอกแก้มมันออกมันกินเข่าหลายสังเกต
อืม
แล้วมือก็กินแล้วมือก็บอกกินจู้เพิ่นบ่ต้องให้กินบ่ต้องให้กิน
แก้มย้อยเลย
อุ้ยอย่าไปว่าก็ตามไปเลยอืม
กินนะมันกินข้าวได้
เมื่อมาโอ๊ะก็มากุน
อืม
มาโอ๊ะยังไงอืม เป็นวิตามิน
มันเหมือนมันไป
กินแล้วมันตายใครหรอบ่
กระตุ้น กินแล้วมันไปกระตุ้นต่อมหิวไง
ปื๊ดเข่าแป๊บหนึ่ง
ไม่อยากได้จบไปอ่ะ
อืม
โอ้
เพิ่นว่า
ย
บ่อยากไปให้หลานอ้วนเพิ่นว่า
รอขอการตอน
อืม อ้วนมันก็น่า
อื้อเหรอ
มานี่จะมานี่
รักเนาะ มึงไอ้หอมมันก็ยังยืดตูขึ้นมาแต่ก่อนมันอ้วนบ่ละ
โอ้ย
อืม
เจ็บ
เจ็บตรงไหน
มันก็เป็นวัยของเขาเจ้าใหญ่ลูกเจ้ามัว
จ๋า
อืม
โตก้นป่องบ่
เราจะไปอะไรเนี่ย
เก็บหุ่นเพิ่นว่ายันยันหลานเพิ่นบ่งาม
เจ็บ
บ่ต้องให้กินเลยวิตามินน่ะเดี๋ยวบ่มักเด็กอ้วนเพิ่นว่า
เหยียบอะไร
ว่าแล้วลดยากเพิ่นว่าอืม
ภาษากระสุกินข้าวซะอาอายอืม
เพิ่นก็บอกว่า เบิ่งเบิ่งไอ้บีมน่ะมันผอมอ่ะมัน
เจ็บ
อืมเจ็บตรงไหน
เจ็บจ๋า
เจ็บจ๋าแม่ย่าดูให้โอ้ยหลานสาวก็ได้
วันนี้ทำไมอ้อนจังเลยวะ
อืม โอ้ยเพียงเพียงเพียงโอ้ปะลูปะลูปะลูลูผู้ใดบ่ฮู้ให้มันเจ็บเพียงเพียง
ทำไมวันนี้บาดเจ็บเยอะจังเลย
อืมหลานสาวคนช่วยนี่
นะกูกรอบดูดิ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเอารักกูกรอบยังหืมรักกูกรอบยังวันเนี้ย
มากูกรอบดูดิ
ไม่อยู่
โอ้ยไม่มีตังค์ให้ไม่เอามึงนี่นะ
เอานี่ให้ตังค์ไปซื้อของขวัญกล่องหนึ่งเอา
อ่าไปซื้อแล้วมารับประกอบเร็วๆรับเยอะๆเลย
อืม
ยี่สิบบาทเอาไปซื้อของขวัญ
พี่วันยิบปากให้เอ้ยเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยว
อืม จุ๊บปูกรอบก่อน
อ่าไป
ไปซื้อกับพี่หอม
เฮ้ยไปไม่ได้หรอก
เออ ไปบ่ได้
ต้องต้องไปกับแม่เอี้ยง เอี้ยงพาไป
ไปด้วย
อืมให้ให้พี่เอี้ยงพาไป
ไปด้วย
อ่ะ
รักยังอ่ะรักปู่ยัง
พี่พี่พี่หอมเอาเอากล่องเล็ก
ย่าปูก่อน
ให้น้องกล่องใหญ่
ย่าปูก่อน
ได้ยัง
รักยัง รักก่อน
รักปูก่อน
เห็นไหมพี่หอมทำอ่ะ
อ้าวหนูเอากล่องเล็กแล้วนะเพราะว่าหนูเอากล่องใหญ่ไปแล้วเมื่อกี้หรือจะเอากล่องใหญ่
รักพี่หอม
เอากล่องเล็ก
เออกล่องเล็กสิบบาท
ไม่เรียกพอแล้ว
อ่ะจุ๊บยังจุ๊บปู่ยัง
ไป
จุ๊บปูกรอบยางเร็วรักก่อน รักอุ้ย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 รัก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 ตายแบบนี้มีแต่คนรัก
เออโอเคโอเค
เออเออเออรักละเออรักละ
พอพอเปิดแล้ว
ไปไอ้ไปไป
มีการคุยกับเขา
ตายหาเลยร้านเนี่ยเอาของขวัญมาให้ขายให้แต่หลานน้อย
เดี๋ยวกล่อง เล็ก
เด็ก
นี่ เออไอซื้อ
แช่ไว้แล้วบริการถึงที่
ไอซื้อสองกล่องแล้วนะเช้ากล่องเย็นกล่อง
โอ้ ขี่แก้มกับขี่ใส่มือไหมอืมเบื้องในขวงตัวแท้ <laughs> ผูขี่มาจากเพดานปุ๊นี่มันบันทึกหัวคน
สิงห์สิงห์ถามเอากรอบกลับนครพนมเปล่าโอ้ยบอกจะกลับไปทำไม ไปกลับหรอก
แซ่บๆพี่น้อง ที่ได้จบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอให้รวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลามันสดเลย.